นั้นคงไม่พัฒนาถึงวันนี้เกอแต่ว่าต้องพูดจริงๆนะครับว่า Diamond Head เนี่ย คือเป็นแก๊งที่แบบ ถ้าพูดตรงๆอ่ะมันแบบ เละมากนะ ถ้าเล่าประวัติของ Diamond Head เนี่ย สมัยเราอยู่ Someday คือต้องพูดว่าเอางี้เราตัดมาในช่วงของ Familia เลยดีกว่า สมมุติตอนที่เรามาอยู่ Familia เนี่ยคือผมมากับบอล แล้วก็ออยแล้วก็บอส มี4ตัวหลัก ที่ยืน ผมกับบอลเล่นคู่กันอยู่ตลอดเล่นมาตั้งแต่แรก แล้วก็มีบอส แล้วก็มีออยแต่ออยไม่ค่อยอะไรมาก ในช่วงหลังแต่ช่วงแรกก็เล่น แล้วก็พอมาแฟมเนี่ยต้องพูดว่า Diamond Head เหมือนสร้างขึ้นมาใหม่เลยจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างสมพีเนี่ยก็เพิ่งรู้จัก หอยก็เพิ่งรู้จัก ไอฟงผมรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้คุยกับมันมานานแล้วครับแต่ว่าน้องมันก็อยู่ใน FiveM มันก็กลับมาอยู่ด้วยกันไม่ใช่เชิงกลับมาอยู่แบบเข้ามาเล่นด้วยกันเพราะมันมี whitelist ที่นี่ นะครับ แล้วก็ต้องพูดว่า Diamond Head เนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ที่แฟมเลยครับ คนใน Someday เรียกว่าไม่ใช่เป็นแก๊งเลยดีกว่า ผมพูดตามตรงเลยนะว่า Diamond Head อ่ะ ก้าวแรกที่เหยียบเข้ามาในแฟมอ่ะ ต้องเรียกว่าพวกผมกับบอลหรืออะไรเป็นพวกแบบกาเลกาล่านะครับ แต่ก็รู้จักกันในนาม Diamond Head แต่ว่าจะพูดว่ามาที่นี่แล้วเป็น Diamond Head ก็ไม่ใช่ครับพอเข้ามาเนี่ยสมาชิกเนี่ย ตัวหลักมีอยู่แค่ 3-4 คนเท่านั้นเอง นะครับ ส่วนอย่างดอมพี่หยิกไอเลสอะไรพวกเนี้ยไอโดนัทที่อยู่ในช่วงแรกๆก็ เพิ่งมารู้จักกันในแฟมครับไม่ได้รู้จักกันมานานอย่างพี่หยิกผมก็เป็นคนชวนพี่แกเข้ามาอย่างไอเลสเนี่ยอย่างไอเลสก็เป็นในบอลชวนเข้ามานะครับ ตัวปัจจุบันที่อยู่หลักๆอย่างไอสมพีนี่ก็ตอนนั้นพี่มารีอยู่ด้วยกันก็ คุยกันแล้วก็ เหมือนเราปั้นใหม่จริงๆอะครับ Diamond Head อะ ต้องพูดว่ามันไม่ได้แบบปูมาดีถ้าเทียบถ้าแบบอย่างแก๊งอื่นอะผมยกตัวอย่างกับแก๊งสมมติแก๊งอื่นเข้ามาเป็นแก๊งเลยแต่อย่าง Diamond Head อะถ้าพูดเอาจริงๆอะแม่งแบบ อยู่ด้วยกันอะคนที่อยู่ด้วยกันจริงๆอะแม่งแบบหายไปหมดแล้วเว้ยสมัย Someday อะเหมือนมันแบบผ่านหน้าผ่านตาครับ ใช่แบบอย่าง แบบสมมุติถ้าคนใน Someday อย่างมีชานมมีไอเอ็ก ไอ ใครวะ โอ้ยเฮียกูลืมอ่ะไอมันก็มีหลายโตวะแต่มันก็ผัดหน้าผัดตาไอซีโฟไอ มันชี้เชี่ยอะไรวะไอคินอะไรมันก็ไปมันก็ คือแบบ มันก็ไม่ได้เล่นด้วยกันแล้วอะครับ ใช่มันก็แบบ ไอคิดไอคารูใช่มันก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เล่นด้วยกันแล้ว พอมาแต่วันเฮที่นี่ก็เหมือนสร้างใหม่จริงๆอะครับ เหมือนสร้างใหม่อะพูดตรงๆก็คือสร้างใหม่แหละ แล้วผมพูดเลยว่า Diamond Head ชื่อในนาม Diamond Head อะ รอบเนี้ยที่แฟมอะมาไกลสุดก็ที่เนี่ยมีทงไอทีเยอะแยะครับผมก็พูดไม่หมดหรอก ต้องพูดเลยครับว่ามาที่แฟมอะ ดีสุดแล้ว คือพูดจริงๆว่าดีสุดแล้วหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้ดีหรอกครับในสายตาคนอื่นอะแต่ในมุมของผมอะคือแม่งดีที่สุดแบบที่เล่นมาเชื่อไหมว่าเรากูเล่นอะ FiveM อะไก่บอลตอนแรกคือผมไปเล่นกับมันก็เพราะเหมือนมันเล่นอยู่ในซัมเดย์แล้วตอนนั้นผมว่างๆแล้วผมก็เห็นมันเล่นแบบบ้าๆบอๆผมก็อยากไปเล่นกับมันอ่ะ ทีนี้ก็นั่นแหละก็คือไม่เคยชนะใครนะหนึ่งเลยไม่เคยชนะใคร แบบเป็นทางการ ไม่เคยไอ้อย่างไอ้เฮียบอลกับผมไอ้เฮียตั้มกับไอ้เฮียบอลไม่เคยล่าใครไอ้บอสไม่เคยล่าใครเลยแบบไม่เคยเลยแบบไม่เคยแบบล่าใครแบบ ยืนชนะหรือเป็น story ไม่มีเลยมีแต่แบบปล้นฆ่า ปล้นธนาคาร แล้วก็โดน แบบ สารพัดอะ เพราะว่ามันก็ เป็นที่ตัวผมพวกผมเองนั่นแหละแต่ว่า ต้องบอกว่ามาที่เนี่ยแบบถือว่ามาไกลสุดๆแล้วครับ ผมพูดเลยว่า Diamond Head มันมีมานานแล้วก็จริงอะแต่ผมมองว่าที่นี่แม่งเหมือนเพิ่งเริ่มด้วยซ้ำครับผมมองว่าแม่งเพิ่งเริ่มด้วยซ้ำ เชื่อผมว่ามันยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะมากในนามของ Diamond Head อะ ถ้าพูดถึงเรื่อง story อะ ST9 ผมมองว่าเราไม่ได้ชนะเลยครับ ถ้าตามจริงเราเล่นกันใน story ในเมืองเราแพ้ครับถ้าเล่นไปเรื่อยๆแต่เขา รับคำท้าที่จะเล่นแบบว่าแข่งอีสปอร์ตเอง แต่ผมมองว่ามันก็แพ้ครับ มันก็คือแพ้อยู่ดี แพ้มาโดยตลอด ตี ลักกี้แพ้ตีกับพวก แก๊งไอโจก็แพ้ไอหมงอ่ะก็แพ้ ตีกับแพ้ไม่พอแล้วก็พังอีกแล้วก็เยอะครับ ผ่านมาแทบทุกแก๊งแล้ว เคยคิดจะไปเล่นที่วอซิตี้ก่อนมาแฟมก็อยู่ไม่ไหว วอซิตี้อยู่ไม่ไหวเลยแล้วก็เละเทะไปหมดเลย ถ้าถามว่าทำไมถึงอยากตีลักกี้แบบเหลืออะไรบางคนเหมือนอาจจะแบบว่าไม่ get ไม่เข้าใจเพราะเพิ่งเคยมาดูที่แฟม แบบอย่างตัวผมอ่ะเขาอาจจะไม่เคยติดตาม story ก็นั่นแหละสมัยอยู่ซัมเดย์อ่ะมันจะมีแก๊งหลักๆก็คือมังกี้คิงก็คือแก๊งของพี่เต๋าโอซีนะพี่เต๋าแล้วก็แก๊งของลักกี้ก็คือแก๊งของพี่นนท์ แล้วก็มันก็จะมีหลายแก๊งแหละแต่ที่โดนบ่อยๆอ่ะ ลักกี้ครับรออะไรอ่ะ รอเฮียอะไรอ่ะ แต่ก็เพราะกวนส้นตีนนั่นแหละแต่ก็นั่นแหละพอมันถึงเวลาพวกกูก็หิวเลือดดิรออะไรอ่ะ ทไวไลท์ใช่ ทวายเลนนี่คู่ปราบตลอดกาลเลยดีกว่า มิเกลอ่ะมิเกลอ่ะปัจจุบันมิเกลอ่ะ ทวายเลนเดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เล่นโรเมจิแล้วใช่ไหมเขาเล่นเป็น เอ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เล่นเป็นเขาชื่ออะไรเมจิโมจิอะไรสักอย่าง ร้านกาแฟ OC ตลอด ใช่อย่างสายฟ้าแต่ก่อนก็ตีกับฮิโรชิอีกใช่ตีกับฮิโรชิตีกับไอกะแบบเละอะเละเทะอะ ในซัมเดย์อะเละ คือพวกผมเล่นเฮียเล่นแบบโอ้โห ยับอะ เละเทะจัดอะ <laughs> เออ แบบ เซิร์ฟเปิดแล้วกำลังเข้าครับกำลังเข้า ก็นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละก็ยับอะ